อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันตามสัญญานะก็คือ เราจะเปิด booster ศูนย์สองนะครับ ก็คลิปที่แล้วเป็นคลิปที่ เกลือ paper rare ไม่ออกนะฮะเกลือเหลือเกิน แต่สิ่งที่ได้มาก็ได้กล่องมาก็ปลอบใจนะครับ ก็ต่อมา ผมก็จะมาเปิด booster เราไม่ต้องเปิดเยอะนะครับ เพราะว่าเรา เราไม่อยาก เราชอบลุ้นน้อยๆฮะ <laughs> เปิดกล่องเดียวก็เสียวได้ฮะ แต่ถ้าแต่ถ้าใครอยากมีสปอนเซอร์อยากให้ผมเปิดเป็นแบบเป็น custom หรืออาจจะเปิดแบบ สามสี่ร้อยกล่องก็ได้นะ ไม่มีปัญหา เปิดให้ได้ฮะ โอเคก็ booster ศูนย์สอง นะครับ มีของอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูก่อนเลย อืม กล่องเหนียวอยู่นะเนี่ย กล่องเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อย่างแรก เป็นไง <laughs> อือหือ อือหือ อย่างแรกที่เราจะได้นะครับ พร้อมกับซองใส <laughs> การ์ดลำเอียงนะครับ นั่นเองก็คือคอสามเพชรสองเจมสองแล้วก็ power สองครับ ผู้เล่นภักดีนะครับ อ่า เมื่อจุตินะครับ สุ่มการ์ดบนมืออีกฝ่ายหนึ่งใบวางไว้บนสุดของเด็กอีกฝ่ายนะครับ การ์ดลำเอียงก็เช่นเคย ถ้า ใช้แข่งไม่ได้แต่ใช้เล่นนั้นเล่นได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากฎเด่นนี้เนี่ยเปลี่ยนไปยัง ผู้ช่วยแกะหน่อย โอเค เรามาดูกันว่า เฮ้ย กล่องมีตำหนิเนี่ย กล่องมีตำหนิเนี่ย เกลือปะเนี่ย หยอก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  โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่า มีกี่ใบ นะครับ ก็มีหนึ่งกล่องเนี่ยบรรจุยี่สิบซองนะครับ หนึ่งซองบรรจุห้าใบนะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน เนี่ยเนี่ยมันมีตำหนินะเนี่ย มันมีตำหนินะเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวให้ผู้เล่นที่ อ่า การผู้เล่นภักดีของเราเนี่ย อ่า ช่วย ช่วยเราหน่อยพอดีภักดีกับบอร์ดเกมนี้ก็มาเยอะนะ แต่ว่า ก็ต้องนิดนึง ช่วย ช่วยเรานิดนึง นะครับ ผมภักดีกับท่าน ท่าน ท่านต้องให้ของผมแล้วล่ะ โอเค เราจะเปิดไงดี เปิดแบบสวยงามดีไหม อ่ะแกะ เออ เราเปิดแบบสวยงาม เราจะเปิดแบบสวยงามนะครับ คือแค่แค่เปิดการ์ดก็รู้แล้วว่า เราได้แน่นอน อ้าวไม่ปิดอ่ะ <laughs> โอเค เราจะไม่เรื่องเยอะ เราก็จะเอาอะไรซองหนึ่ง อ่าหมดหน้าที่ของนั้นละ <laughs> รุ่นอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้ลุ้นอะไรมาก ลุ้นแค่ paper rare สักใบหนึ่ง หรือการ์ด collab ก็ได้ มาครับ ชุดแรก เราจะได้เลยหรือเปล่า เอาชอบ <sighs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอเค การ์ดแรกนะครับ คอสองเจมสองนะครับ power หนึ่งนะครับ หมาฟู่ หมาฟู่ ต่อไปนะครับ คอสามเจมสองแล้วก็ power สองนะครับ วอนอระโวนะครับ น่าจะเป็นแถวๆลพบุรีหรือเปล่า อ่า เป็นการเอฟเฟกต์นะครับ ก็เมื่ออวตารทุกตัวบนสนามเราเป็นสภาพนอนครับ เลือกอวตารหนึ่งใบบนสนามที่ power ต่ำกว่าผลรวมของอวตารที่อยู่ในสภาพนอนทำลายอวตารที่เลือกนั้น โหวตอะ <laughs> ประชามตินะครับ โอเค ความกล้าหาญนะครับ เมื่ออวตารบนสนามเราหนึ่งใบนะครับ power บนสี่ได้จะถูกทำลายในตอน end phase นะครับ เป็นการที่กล้าหาญ <laughs> โอเค การ์ดเอฟเฟกต์แต่นี่น่าจะเป็นการ rare หรือเปล่า นี่เงานะครับ น่าจะ rare เฉยๆ เสียค่า call หนึ่งค่านะครับ ศูนย์ถึงเก้า คืออะไรวะ เสียค่า call หนึ่งค่า ศูนย์ถึงเก้า สุ่มการ์ดบนมืออีกฝ่าย ถ้าใบที่เลือกนั้นเป็นอวตารที่มีค่า call ตรงกับที่เลือก ส่งการ์ดใบนั้นลงนรก อ๋อ ก็คือว่าดาลอย แสดงว่าถ้าเราเลือก เลือกเนี่ย เลือกค่า call เนี่ย ตรงกับที่เราเลือกเนี่ยก็ไปหวันจ้ะ โอเค เดี๋ยวผมแยกก่อน แยกเป็นอ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหมาฟู่ช่วยด้วย หมาฟู่หมาฟู่ช่วยด้วย หมาฟู่ หมาฟู่ มายืนสองขาต้อนรับเลยนะ โชะแฉบ <laughs> อ่ะกัลยาแม่บุญเรือนนะครับ คอสามเจมสองแล้วก็พอสองนะครับ เมื่อการ์ดอะไร เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นค่าคอนะครับ ในการนำเชิญอวตาร อวตารอะไรเนี่ย อ๋อ อวตารใหม่นะฮะ อวตาร อ่า ตีพ่อตีแม่นะ <laughs> เผาตีพ่อตีแม่ โจการ์ดหนึ่งใบนะ หลังจากนั้นทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับ โอเค น่าจะมีเป็น combo นะครับ เพราะว่าคอเนี่ยเป็นสีแดง น่าจะมีการเล่นเกิดขึ้น ปุ๊บ นะครับ พี่เชสิบล้อรอรอท่าอิด <laughs> สี่อ่าสี่ core gem สามแล้วก็ power สองนะครับ turn ละครั้งนะเมื่ออวตารตัวนี้เนี่ยสั่งโจมตีทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ เท่ากับว่าการ์ดใบนี้เนี่ย power บวกสองจนจบ turn นะครับ โอเคเจอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร น้องฟูช่วยด้วยน้องฟู เมื่ออวตารอ่าเป็นการ์ดเอฟเฟกต์นะครับอ่า gem สองนะครับ ร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิวาก เลือกอวตารอีกฝ่ายหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือนะครับ เอากล้วยไปนี่ <laughs> โอเคเป็นการ์ด อ่าเคาน์เตอร์นะก็เป็น gem สามนะครับ เมื่ออวตารอีกฝ่ายประกาศโจมตีอวตารฝ่ายเราเลือกอวตารอีกฝ่ายหนึ่งใบเพื่อรับสองจนจบ turn ครับชุบ อ่าการ์ดใหม่ตำรวจไซบอกจากคอป ข้อสี่ gem หนึ่งนะครับ แล้วก็ power สามครับ turn ละครั้งนะครับ เมื่ออวตารตัวนี้สั่งโจมตีทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ เอฟเฟกต์สอดแนมเปิดการ์ดใบบนสุดของเราเออบนสุดของ deck สามใบหาหากเจออ่าเผ่า robot เนี่ยหรือเผ่าหุ่นยนต์เนี่ยให้นำขึ้นมือได้หนึ่งใบส่วนที่เหลือเนี่ยวางไว้ใต้ deck นะครับ ฟู่ฟู่ช่วยด้วยฟู่ฟู่ช่วยฉันด้วยฟู่ ฉันเลี้ยงแกมาเนี่ยแกต้องช่วยฉันนะฟู่ เฮ้ยซองนี้ตัดยาก ผมว่าใช่ secret ออกแน่ โอเค ต่อมาเราได้ หนึ่ง core สอง gem นะครับ แล้วก็ power หนึ่งนะครับ น้องอบน้องเราเอง เผาสารครับ จุติเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่ายคอครับ เลือกอวตารบนสนามฝ่ายเรา นอกจากใบนี้ เส้นวายทำลายอวตารตัวนั้นลงสนามจากนรก <gasps> แสดงว่ามันน่าจะมี combo <laughs> ฟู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 อย่าเพิ่งหลับฟูฟูตื่นก่อนโอเค ฟูยืนตรงขานั่นไป โช โอเค โอตะรุ่นก่อตั้งนะครับ เป็นหนึ่ง core gem สี่นะครับ แล้วก็ power ศูนย์นะครับ turn ละครั้งนะครับ เลือกปฏิบัตินะครับ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ น่าจะตัวแรกเลยมั้งนี่ เลือกความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งจากที่กำหนดครับ มีหนึ่งสองนะครับหนึ่งเนี่ยนำการ์ดใบนี้ที่อยู่บนที่อยู่ในอวตารอวตารโซนเนี่ยไปสวมใส่ให้อวตารชื่อไอดอลบนสนามฝั่งเรานะครับ สองอวตารการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสภาพสวมใส่ใส่ไปที่อวตารโซนนะเมื่ออวตารชื่อไอดอลนะบนสนามถูกทำลายสามารถทำลายการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสภาพสวมใส่บนสนามแทนได้ โอ้ โอตะ นายก็แข่งแกมกันนะเนี่ย ต่อมา ฟองคูนะครับ เมื่อเป็นการ์ดเคาน์เตอร์นะ เมื่ออีฝ่ายประกาศโจมตีนะครับ อวตารของเราเลือกอวตารหนึ่งใบบนสนามเรานำ power ของอวตารตัวนั้นมาเพิ่มให้อวตารที่ถูกเป็นเป้าหมายโจมตีจนจบ turn ได้นะครับ ต่อมา ขวัญเงิน อวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้ power บวกสองความสามารถของอวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้ มีอยู่ทั้งหมดจะไร้ผล อ๋อ ถ้าสวมใส่เนี่ยเอฟเฟกต์ก็ ก็คือความสามารถในจะได้ผลนะครับ ต่อมาชุบ เป็นการแล วันชัยพ่อบุญลือนะฮะ อันนี้แม่บุญลือไปแล้ว เป็นห้าคอสอง gem แล้วก็ power หนึ่งนะครับเผ่ามนุษย์นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยถูกใช้เป็นค่าคอนะในการเชิญอวตาร ตีพอตีแม่เนี่ย อวตารตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายใน turn นี้นะครับ แสดงว่า ถ้ามีการแบบลงระเบิดกันก็ มีการ เคาน์เตอร์กันเกิดขึ้นนะ <laughs> ไม่ทำลาย turn นี้นะครับ แสดงว่า ต้องมีฮีโร่มือใหญ่แน่เลย เฮ้ย อ่ะ ต่อมา อ๋อแมงปอเปื้อนรังสีนะครับ อ่า คอศูนย์ gem สองแล้วก็ power หนึ่งนะครับคำสั่งเสียเมื่ออวตารตัวนี้ถูกทำลายทำลาย magic บนสนามหนึ่งใบนะครับ มาแล้วแว่นออฟตัส <laughs> เป็น คอสามนะครับ gem หนึ่งแล้ว power สองนะครับ เอเลี่ยนแสงสีฟ้านะเผ่าใหม่นะ เผ่าเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว จุติเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญบนสนามแบบจ่ายคอทั้งการ์ดบนมือ หนึ่งใบเลือกอวตารบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งตัวทอยเหรียญหนึ่งครั้งออกหัวทำลายอวตารตัวนั้นออกก้อยทำลายอวตารตัวนี้ โอเค เอามา ประตูนรกนะครับ เป็นฟิลนะครับ gem หนึ่งนะครับ ของเผ่านรกครับ เธอละครั้งสามารถทิ้งอวตารเผ่านรกหนึ่งใบจากบนมือ อัญเชิญอวตารนายนิรบาลค่าขอไม่เกินสี่จากนรกฝั่งเราหนึ่งใบมาบนอวตารโซนฝั่งเราอ่าการ์ดใหม่ของเผ่านรก ต่อมา เทศกาลแมงปอบุกนะครับ เป็นฟิลนะครับ คอสองนะครับ เอ้ยไม่ใช่คอสอง gem สอง อวตารเผ่าเนี่ยแมลงนะครับเป็น ทุกตัวได้รับสามัคคี เปลี่ยนการนี้เป็นสภาพนอนและนำ power การใบนี้ไปเพิ่มให้กับอวตารที่สั่งโจมตี ก็คล้ายๆกุยนายฮอนนะครับ ถ้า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 เป็น เหมือนเผ่า แต่เป็นเผ่าแมลงนะ เอฟเฟกต์คล้ายกัน แต่แค่ว่าเป็นเผ่าแมลง จุ๊บ ไอดอน อะไรเนี่ยมีมี่จัง ไอดอนน่ะไหม อ๋อเนี่ย กับโอตะใช้โอตะ โอเค คอสี่นะครับ gem สองแล้ว power สองนะจุตินะครับ เมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่ายคอเลือกอวตารที่ติดชื่อโอตะจากหนึ่ง จาก deck หนึ่งใบมาสวมใส่อวตารตัวนี้หลังจากนั้นสับ deck นะครับ เป็นการแลนนะครับลืมบอกการแลนนะครับสะท้อนแสง ฟูฟู <laughs> มาฟูยืนต่อไป อืมการ์ดยังไม่ออก มันแน่นซะเหลือเกิน การไม่ออกสักที เฮ้ยการ์ดนี้มันเกยๆกันอยู่นะ โอเค เอามานะครับ เป็นคอหนึ่ง gem สามแล้วก็ power สี่นะครับ แรงงานทาสออฟฟิศนะครับ ในช่วง end end phase นะครับนำกะอ่านำอวตาร ตัวนี้จากสนามไปไว้ใน deck โอเค นายก็เป็นแค่ทาสแหละ <laughs> ต่อมา อ่า นินจินแมน ข้อหกนะครับ gem สองแล้วก็ power สี่นะครับ ในช่วง main phase นะครับ ของเราจั่วการ์ดตามจำนวน modify อ๋อ modification magic ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ อ๋อ การ์ดสวมใส่เหรอ อ๋อ modify modification อ๋อ การ์ดสวมใส่ แสดงว่า โอเค ถ้ายิ่งสวมใส่เยอะเนี่ย ก็โจทย์เยอะนะ ก็การ์ดตีพ่อตีแม่นั่นแหละ <laughs> โอเค การ์ดเดิมนะครับ ประชามตินะครับ การ์ดเดิมผมก็จะถามแล้วว่าความกล้าหาญ อุ้ย super rare น่าจะเป็น super rare นะ อืม super rare ละมั้ง แล้วก็เป็นการ์ดนะครับ โอดินพ่อสุสาบันแห่งแอชการ์ดนะครับ เป็นการ์ด only one นะครับ call ห้า gem สี่ แล้วก็ power สี่นะครับ เป็นการ์ดเผ่าเทพนะครับ จุตินะครับ เมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญบนลงบนสนามแบบจ่ายคอนะครับ ธรณีสูบเก้าใบนะครับ นำการ์ดนำอวตารเผ่าเทวดาเนี่ยหนึ่งใบจากใน deck ขึ้นมือหลังจากนั้นสับ deck นะครับ โอ้โห น่าจะมีการ combo เกิดขึ้น ต่อมา ฟู่ฟู่ฟู่ต้องทำงานหน่อยนะ ฟู่ คือฟู่เนี่ยยืนยืนถ้าการไม่มาฟู่ก็ยืนสองขาต่อไป ต่อมา อ่า การใหม่นะครับ ก็กัปตันไกเนี่ย ไก่นะครับ คอสี่ gem สอง power หนึ่งนะครับ เผ่ามนุษย์นะครับ จุติเมื่ออวตารตัวนี้เนี่ยถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่ายคอนะครับ ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือเราเลือกอวตารหนึ่งตัวในบนสนามฝั่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนำอวตารตัวนั้นนะกลับขึ้นมือนะครับ ว้าว ต่อมาคอห้า gem สอง power สามครับ ชุยโจรสุสานนะครับ เผ่ามนุษย์ครับ จุติเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่ายคอ ต่างฝ่ายเลือกการ์ดจากนรกอีกฝ่ายห้าใบกลับเข้า deck เจ้าของเจ้าของสับ deck นะครับ เพราะนี่ก็เล่นกัน deck นรกนี่นะจะได้นะ ต่อมา โรมาก็เปิดหน้าต่างสิวะ การซ้ำนะครับ แล้วก็เอากล้วยมานี่ แล้วเอาการ์ดทำนานครับ ตำรวจใส่บอกจากคอปเป็นแรเฉยๆฟู่ทำงานต่อไปนะ ฟู่ ถ้าฟู่มาทำงานก็ฟู่ก็เตรียมตัว ยืนสองขาทั้งชีวิต ต่อมานะครับ ไม่รู้ซองที่ไหนแล้ว เอ้าหาแล้วการใหม่ Steve Tank Ranger นะครับ ก็มาเล่นกับ อ่า เอส ดี ศูนย์สี่ ได้นะครับ ที่ลุยผ่านไป ข้อสามนะครับ gem สามแล้วก็ power หนึ่งนะครับ เธอละครั้งนำอวตารตัวนี้บนอวตารโซนไปสงสัยอวตารรถถังที่อยู่บนอวตารโซนฝั่งเรา อวตารชื่อรถถังที่อ่าใบนี้เนี่ย power บวกสอง ใน Battle Phase นะครับ อวตารชื่อชื่อรถถังที่สมการใบนี้จะต้องโจมตี ถ้าโจมตีได้ อ๋อ บังคับโจมตีนะ ถ้าไม่โจมตีก็เตรียมตัวโดนนวด โอเค การ์ดใหม่ป้าข้างบ้าน <laughs> คอศูนย์ gem หนึ่งแล้วก็ power หนึ่งนะครับ การ์ด คำๆอ่าแมงปอนะครับ คอศูนย์นะครับ gem สามแล้วก็ power ศูนย์นะครับ ฟ้องคูอุ้ย paper rare มาแล้ว ว้าว paper rare ครู ฟูฟูฟูนายทำดีมากฟู นายนายนายยืนต่อไป <laughs> นายโดนฉันหลอก โอเค เอาเป็นการ์ด paper rare ก็ทำตัวไม่ถูกแล้ว <laughs> อ่าการ์ดนี้นะครับที่ที่ที่ผมบอกไปว่าน่าจะเป็นเผ่าใหม่ น่าเป็นเผ่าที่พ่อที่แม่นะครับ คอสี่นะครับ power ศูนย์นะครับ บุญรือวิรุธเปรตนะครับ โอเคมันเป็นเส้นนึงอาจจะอาจารย์ยากหน่อย จุตินะครับเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่ายคอนะครับหงายการ์ด life ฝั่งเราหนึ่งใบการ์ดใบนี้ power จะเพิ่มตามจำนวน life ของทั้งสองฝ่ายที่ถูกหงายหน้าอยู่ใบละหนึ่งนะครับ ก็ไม่อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่า ก็เซ็กซี่อยู่ <laughs> ว้าวเราเอาไปตั้ง ตั้งโชว์ เอาไปอยู่ตรงนู้นนะ ฟู่ยืนต่อไป ดีใจเดี๋ยวไปเป็นแหล่ ออกสักที เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยได้เลย <laughs> โอเค ต่อมาครับการ์ดใหม่นะครับ ผีทีวีนะครับ คอสอง gem สองนะครับ แล้วก็ power สามนะครับ เผาผี ต่อมานะครับ พุ่มไม้กินคนนะครับ คอสอง gem หนึ่งแล้วก็ power สองอ่าเผาไม้มั้งเนี่ย เผาต้นไม้ ขวานเงิน ไม่มีอะไร ทุลกลุ้นลุ้นชุก กระแสอัปมงคลนะครับ เป็นการ์ดเอฟเฟกต์นะครับ gem หนึ่งนะครับ ทำให้ความสามารถการ์ดบนอวตารโซนอีกฝ่ายทั้งหมดไร้ผลจนจบ turn ดีละ เป็นการ์ด rare นะ ต่อมา ต่อมานะครับ ต้นมะม่วง <laughs> มาทำไมวะเนี่ย คอสี่ gem สองแล้วก็ power สองนะครับเผาต้นไม้นั่นเอง อ่าฟู่ฟู่ไปยืนด้วยกันเลยฟู่ผมผมมีหมาสองตัวนะครับ ฟู่สองตัว แล้วก็เทศกาลแมงปอนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ข้างหลัง การแร่ครับ แมงปอแจ็คนะครับ คอสาม gem สามแล้ว power สองนะครับ ชุติเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญบนสนามแบบจ่ายคอนะครับทำลายการ์ดอ่าทำลายการ์ด land magic หนึ่งใบบนสนามหลังจากนั้นนำ land magic หนึ่งใบจาก deck เรามาขึ้นบนสนามหลังจากนั้นสับ deck นะครับ โอ้เป็น ดีนะสำหรับ สำหรับเจอ land magic ที่มันแบบเถื่อนๆหน่อยก็ เอาไว้เคาน์เตอร์ได้ฟู่อย่าอย่านอน ฟู่ต้องเรียนต่อไป มี paper rare ก็ดีใจจังเลย โอเค มอนอระโวนะครับ แล้วก็กัญญาแม่บุญเรือนะครับ แล้วก็ความกล้าหาญ ร้อนมากก็เปิดตาต่างวะ มิมิจัง เอ้ย เราเปิดหลังกล่องมาข้างหลัง เฮ้ย paper rare ออกแบบนี้มันไอ้นี่หรือเปล่า มันหมดแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย แรงงานทาสออฟฟิศนะครับ แล้วก็นินจินแมนนะครับ แล้วก็ออกไป อุ้ย นี่ไง การ์ดธรรมดา ไอ้การ์ด super rare นะ บุรือบุรุษเปลี่ยนนะครับ ก็สวยนะนี่ เดี๋ยวผมเอามาเทียบก่อน จึ๊กจึ๊ก อ่า อันนี้เป็นสภาพวิ่ง <laughs> นี่ สวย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  สวยหมดแล้วครับถ้าเป็น paper rare <laughs> โอเค เรามาเปิดข้างหลังมันเฮ้ย ข้างหลังมันดีจังเลย เฮ้ย มันมีการ์ดเกยเกยเกยการ์ดนะ อ่า มีเกลือระเว้ย โอเค แมงปอเปื้อนรังสี แล้วก็เอเลี่ยนสารสีฟ้านะครับ แล้วก็ประตูนรก เทศกาลแมงปออุ้ย โอเค super rare นะครับ เป็น land magic นะครับ เกมสี่นะเผ่า เทวดานะครับ เปลี่ยน ซิม symbiote นะครับ ของอวตารทุกใบในบนสนามเป็นเอาเอาเป็นเทวดา ก็คือเปลี่ยนเผ่านั่นเอง แต่ละครั้งสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบและเลือกอวตารหนึ่งตัวบนสนามฝั่งตรงข้ามที่คอไม่เกินสามและจะและมีสภาพนอนเปลี่ยนการ์ดควบคุมบนสนามฝ่ายเราให้สภาพนอนจนจบ turn แอดการ์ดคือสถานที่ไม่ใช่ผู้คนเอาทุกคนสามารถเป็น ชาวแอดการ์ดได้ ผู้ยืนต่อไป ต่อมานะครับอบนะครับ แล้วก็โอตะรุ่นก่อตั้งนะครับ ฟ้องครูนะครับ ไม่รู้จะฟ้องกี่ครั้งแล้ว ต่อมานะครับการ์ดจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ ตื่นเต้นไปหน่อย ตู้เย็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็เป็นคอสี่เจมสองแล้วก็พอสามนะครับ การแร่นะครับ เป็นเผ่า หุ่นยนต์ ต่อมาครับ ลิงลาโบ กัญญาแม่บุญลือนะครับ แล้วก็พี่เชสิบล้อไทยอิดนะครับ อ้าว การเกมแล้ว อ่า เอากล้วยไม่ได้ แล้วก็แมงปอแจงนะครับ อยากได้การ์ดเจ๋งๆจังเลย มันมีไหมนะ เอ้ย หรือว่าที่เขาบอกว่ามันออก paper แรกก็คือหมดแหละ ไม่มีอะไรแล้ว ใช่หรือเปล่า ผู้ไม้กินคนนะครับ แล้วก็ต้นม่วง อ่าหมาผู้ หมาผู้ยืนด้วยกันเลยสามตัว ยืนไว้นะ จึ๊กจึ๊กเอ้ย กันใหม่ พยาบาลเอนะครับ คอหกเจมหนึ่งนะครับ แล้วก็ power ห้านะครับ เมื่อการใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการถูกโจมตีสุ่มคว้า สุ่มคว่ำไลท์ของเราได้หนึ่งใบนะครับ ว้าว พยาบาลเก๋ โอเค นายนายอันนี้แบบฟูฟูฟูยืนดีๆสามตัว โอเค ตอนนี้เราเหลือกี่ซองมา เราได้อยู่ห้าซองสุดท้าย เออเออ สับสับสับ แล้วเราเปลี่ยนมาเปิดตูดบ้างดีกว่า เปิดหัวแล้วมันแบบ อืม การ์ดดีๆ มันก็ไม่ค่อย ก็จะออก เฮ้ย มีหนึ่งใบไม่ออกมา กรู แล้วก็ อ่ะ แมงปอนะครับ ผีกีวี เอ้ย ผีทีวี เป็นธรรมติ แล้วก็ความงาน จึ๊บ กันต่อไป อ่า กันใหม่ เสามงคลครับ คอห้าเจมสอง แล้วก็พอสามนะครับ เป็นเผาต้นไม้นะครับ การใบนี้นี่ การใบนี้โจมตีไม่ได้ ตราบใดที่การใบนี้หงายอยู่บนสนาม ในช่วง draw phase ถัดไปหลังจากการจั่วการ์ดปกติ ปกติใน draw phase จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ๋อ จั่วเพิ่มนั่นเอง ต่อมา อืม จินจินเมนะครับ แล้วก็กัปตันไก่ โอ้ย มันมีขวานทองไหม <laughs> มีขวานทองไหมมีแต่ขวานเงินอะตอนนี้ ต่อมา จึ๊ก อ่า การใหม่ แบงค์ผู้รู้ความจริงนะครับ คอสองเจมหนึ่งแล้ว power สองนะครับ เผ่ามนุษย์ จุติเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่ายคอนะครับ สอนแนมดูการใบบนสุดของเด็ก สามใบของเราเรียงลำดับตามใจชอบเอง เรารู้แล้วว่าอะไรคือความจริง อ่า เหลืออีกสามซองสุดท้ายนะครับ โอ้ ไม่ขาด เอาไม่ขาดเอง ต่อมา แมงปอลองสีนะครับ แล้วก็เอเลี่ยนสายไฟฟ้า รายงานทางออฟฟิศนะครับ แล้วก็ฟ้องครู ต่อมา อุ้ย super rare ซันนี่ เจ้าเพื่อนยาก คอสองเจมสี่ power สองครับ เมื่ออวตารตัวนี้อยู่บนสนาม power บวกหนึ่งให้กับอวตารกุยนะ กุยฮอยนะ ไอ้ กุยฮอนนายทุกใบบนสนามฟังแล้วนะครับ โอเค ฟู่สามตัวนี้ต้องยืนดีๆนะ เอาตัวที่สี่ไหม อยู่กันจะกัดกันไหมเนี่ย สองสองท้ายนะครับ จุ๊บ พี่เชสิบล้อไทยอิดนะครับ แล้วก็ อบ แล้วก็ตะรุ่นก่อตั้งนะครับ แล้วก็เอากล้วยมานี่ ต่อมาลุ้น จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเคกันใหม่นะครับ เป็น super rare นะครับ ไปเลยมอนตี้ กายเคาน์เตอร์นะครับ เผ่าสัตว์นะครับ เมื่ออวตารอีกฝ่ายประกาศโจมตี อวตารที่โจมตี power ลดลงตามจำนวนการ์ดบนสนาม และบนมือ ฝั่งเราใบที่สอง โอ้โห ขี้แตกอะ ลด ใบซ้าย จึ๊กเฮ้ยเฮ้ยการการดุ้ง โอเค ชุยโจนสุสานแล้วก็สตีฟแทงเรนเจอร์นะครับ แล้วก็ป้าข้างบ้านนะครับ เป็นการแบ่งปอเอ้ยตึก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 การอะไร อ่าการใหม่กระแสสิริมงคลเมื่ออีกฝ่ายประกาศโจมตีโจมการตามจำนวนอวตารที่อีกฝ่ายโจมตีนั่นเอง จบแล้ว ก็ผมก็ว่ามันก็ไม่เกลือ <laughs> มันก็ได้อยู่เพราะมันเราได้ paper rare นะ แต่ว่ามันเป็น paper rare ที่ผมไม่ได้อยากได้สิ แล้วก็ไอ้เขาเรียกอะไรนะ การ์ดอ่า collab นักวาดผมก็อยากอยากได้นะรถถังเนี่ยกับแม่สีนวลเนี่ย อยากได้อยากได้ โอเค แต่แต่เนื้อสิ่งอื่นใดเนี่ยเราอ่าผมได้เนี่ยอ่าน้องน้องฟู่มานะสามตัวเนี่ยผมก็ดีใจหมาฟู่ แต่เหมือนอ่า booster ศูนย์สองเนี่ยก็คือดีหน่อยที่เขาไม่ได้แจกไลท์มาให้เหมือน booster ศูนย์หนึ่งนะ โอเค ถือว่าเราไม่เกลือ แล้วก็ คลิปนี้มันก็จะจบง่ายไป ผมว่าผมผมอยากแจกของนะ อ่า บุญลือบุญลือบุตรเปลี่ยนนะครับ การ์ด paper rare นะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้เนี่ยมียอดละอ่ายอดชมเนี่ยเกินหนึ่งเกินหนึ่งแสนขึ้นไป แล้วก็มียอดไลค์เนี่ย เกินหนึ่งหมื่นนะครับ ยอดไลค์นะหนึ่งหมื่นแล้วมียอดแชร์เนี่ยเกินหนึ่งพันนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจกใบนี้ ละกัน แล้วก็จะมาสุ่มนะครับ ยอดชมหนึ่งแสนนะครับ ยอดไลค์หนึ่งหมื่นแล้วก็ยอด แชร์นะครับหนึ่งพันง่ายๆครับ ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ถ้าถึงเนี่ยผมก็จะมาแจก บุญลือบุญเปรตนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ ผมจะได้บอกว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับคอมเมนต์อ่าเมนต์หนึ่งเมนต์สองเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไปนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไหนเนี่ย อ่าคอมเมนต์ ดูดีเนี่ย ผมไม่ได้ดูจากคอมเมนต์นะ <laughs> ผมสุ่มคอมเมนต์เอา คอมเมนต์ไหนเนี่ย ผมสุ่มได้ก็คอมเมนต์นั้นแล้วกัน ก็จะเดี๋ยวผมก็จะส่งการ์ดบุญลือบุญลือเปรตไปให้นะครับทาง นกพิราบ <laughs> โอเค ตามสัญญาถ้าถึงตามที่ผมกำหนดเนี่ย ก็จะมีแจก บุญลือวิรุฬเปรตนะครับ โอเค คลิปหน้าก็จะเป็นรีวิวเหมือนเดิมครับ เหมือนว่าอ่า Starter Deck ศูนย์ห้าหรือเปล่า ศูนย์ห้า แล้วก็ Booster ศูนย์สาม ออกมาแล้ว ให้จองเร็วมาก เงินหมดตู้แล้ว สงกรานต์ก็หมดแล้ว ก็สุขสันต์วันปีปีใหม่นะครับ ไทย ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัย แล้วก็ อย่าลืม ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ น้องไหว้พี่ไหว้บรรพบุรุษนะครับไหว้หมาฟู่ด้วย โอเค แล้วคลิปหน้าเป็นไรเนี่ย ก็อย่าลืมรับชมครับ คลิปหน้าเหมือนจะมีการเล่นเกมนะ ก็อย่าลืมรับชมด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพัฟฟู่